มีสิบหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ชาวพุทธสมควรศึกษาครับโดยคุณพศิน ก็เหมาะสำหรับชาวพุทธมือใหม่บางคนนี้ก็อาจจะยังไม่รู้นะว่ามีอะไรเป็นอะไรบ้างเพราะว่าเห็นหลายเรื่องแล้ว เพราะว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยบางทีก็เจาะลึกไปเรื่อยๆแล้วมันไม่จบไม่สิ้นไงเพราะว่ามีรายละเอียดอยู่ลึกมากทีนี้บางทีชาวพุทธมือใหม่ก็รู้สึกว่าเข้าถึงได้ยากครับเพราะว่ามาถึงก็อยากจะรู้ก่อนไงว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าหลักๆก็มีอะไรบ้างก่อน แล้วอีกเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะค่อยๆเจาะลึกเอาเองอีกทีนึงอ่าหลายๆคนก็อาจจะคิดอย่างนี้นะทีนี้ก็มีสิบหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ชาวพุทธสมควรศึกษา อย่างที่หนึ่งเลยก็คืออิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่เป็นการศึกษาเพื่อบ่มเพาะคุณธรรมแห่งความสำเร็จเพื่อที่จะได้ไม่สับสนระหว่างฉันทะกับตัณหานะคือความรักที่จะลงมือทำและความอยากมีอยากได้อยากเป็น ผู้ที่เข้าใจอิทธิบาทสี่เนี่ยจะประเมินตนเองได้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นั้นนะมันจะพบกับความสำเร็จได้หรือไม่ก็เป็นหลักธรรมที่หาค้นคว้าได้ทั่วไป หลักธรรมอย่างที่สองก็คือศีลห้า ศีลห้านี้เป็นหลักธรรมที่เราได้ยินกันบ่อยที่สุดเลยแต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะ มีแง่มุมที่น่าสนใจมากมายโดยเฉพาะศีลในข้อวาจางดเว้นการพูดเท็จนะครับ ปัจจุบันนี้สังคมทำกันผิดบ่อยมากที่สุดแล้วจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาไป ในพระสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าก็เคยตรัสว่า ผู้ใดก็ตามที่โกหกจนเป็นนิสัยหรือบิดเบือนความจริงจนเป็นนิสัย ทำสิ่งเหล่านี้ได้โดยที่ไม่ต้องกระพริบตา บุคคลผู้นั้นย่อมมีอันตรายเพราะว่ามีโอกาสสูงที่จะต้องตกอบายภูมิ ดังนั้นศีลห้าจึงเป็นคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ชีวิตของตนและสังคมสงบได้ คุณธรรมนี้สามารถศึกษาค้นคว้าได้ทั่วไปเช่นกัน หลักธรรมเรื่องที่สามก็คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่นี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยเป็นความจริงของชีวิตเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบและทำให้พระองค์เนี่ยหลุดพ้นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคคืออะไร ชาวพุทธทั้งหลายอาจจะรู้สึกคลุมเครือหรือไม่แน่ใจแต่ที่จริงแล้วควรจะมีความเข้าใจนะพอเข้าใจแตกฉานน่ะจะสามารถตอบคำถามและแนะนำได้เลยหากมีผู้ที่สงสัย ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักอริยสัจสี่ก็จะคล้ายๆว่าไม่รู้จักพระพุทธเจ้าของตนเอง หลักธรรมข้อนี้ก็สามารถศึกษาค้นคว้าโดยทั่วไปเพราะว่าอริยสัจสี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนา หลักธรรมข้อที่สี่ก็คือขันธ์ห้า หลักธรรมที่ว่าด้วยเรื่องขันธ์ห้านี้ก็อาจจะดูไกลตัวสำหรับคนทั่วไปนะแต่ที่จริงแล้ว ขันธ์ห้าก็คือสิ่งที่ทุกคนต้องศึกษาเล่าเรียนเพราะว่าขันธ์ห้านี้เองที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราสำคัญมั่นหมายว่ามีตัวกูของกู พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่ามนุษย์ทั้งหลายไม่เคยตื่นขึ้นเลย มนุษย์ล้วนใช้ชีวิตอยู่ในการหลับไหลก็เพราะว่าไม่รู้เรื่องขันธ์ห้า ตราบใดที่ยังไม่เคยศึกษาเรื่องขันธ์ห้าก็อย่าเพิ่งพูดว่าท่านรู้จักชีวิตของท่านดีแล้ว หลักธรรมเรื่องที่ห้าก็คือระบบกรรม กรรมนิยามเป็นหนึ่งในกฎธรรมชาติห้าอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงเลือกมาสั่งสอนชาวโลกครับ ระบบกรรมเป็นระบบที่ยุติธรรมเสมอ ไร้ช่องโหว่ ถ้าเกิดว่าเราศึกษาจนเข้าใจแล้วเนี่ย เราจะสามารถตอบคำถามของชีวิตได้อีกหลายอย่างเลย ระบบกรรมนี้ไม่ได้ระบุไว้เพียงว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หากแต่ยังมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากมายเลย ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ศึกษาก็ จะไม่มีวันทำความเข้าใจได้เลยนะ จากการคิดและวิเคราะห์ด้วยตนเอง เพราะว่าต้องใช้ปัญญาระดับพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะสามารถแยกย่อยตีแผ่ออกมาได้ จึงควรศึกษาโครงสร้างของกรรมก่อน เพราะจะสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยตนเองอีก ไม่ต้องไปถามใครต่อใครอีกต่อไปว่าทำไมเราเกิดมาเป็นแบบนี้ ทำไมต้องพบกับคนนี้ ทำไมมีแต่เรื่องแบบนี้ และจะแก้ไขชีวิตอย่างไรให้ดีขึ้น ครุกรรมคืออะไร อาสันกรรมคืออะไร อาจินกรรมคืออะไร กตตากรรมคืออะไร เหล่านี้คือสิ่งที่ชาวพุทธหลายคนสนใจศึกษาเล่าเรียน เรื่องที่หกก็คือภพภูมิและการเวียนว่ายตายเกิด ในเรื่องภพภูมินี้แม้ว่าคนส่วนใหญ่จะพิสูจน์ให้เห็นด้วยตาไม่ได้นะ แต่หากไม่ศึกษาค้นคว้าไว้เลย ก็จะเป็นเหตุให้มองโลกผิดไปจากความเป็นจริงอยู่มาก เพราะความรู้ภพภูมินี้จะทำให้เราเข้าใจว่าเราเองเนี่ยก็ไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหน เราไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ที่สุดนะ เราไม่ใช่คนที่เก่งกาจที่สุด ตรงกันข้ามเลย เราเนี่ยแหละที่เคยเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉานมาแล้วนับไม่ถ้วน เป็นเทวดาก็อาจจะเคยเป็นมาแล้วด้วยซ้ำ สูงที่สุดก็เคยเป็นมาแล้ว ต่ำที่สุดก็เคยเป็นมาแล้ว ทุกคนเป็นเพียงสัตว์โลกที่เวียนว่ายตายเกิด ไม่มีใครดีไปกว่าใครทั้งนั้นแหละ ความเข้าใจเรื่องภพภูมินี้ จะทำให้เราสำนึกตนเองว่าเราไม่สมควรประมาทต่อชีวิตนะ อีกทั้งควรมองผู้อื่นดุจกัลยาณมิตรหรือคนในครอบครัว ไม่ต้องไปแบ่งเขาแบ่งเราไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ กระทำตนต่อผู้อื่นด้วยความบริสุทธิ์ทั้งกาย วาจาใจ ความรู้เรื่องภพภูมินี้สามารถศึกษาได้จากหนังสือเล่มต่างๆเช่นกัน แต่ถ้าจะให้แนะนำเลยเนี่ยร้านบริเวณท่าพระจันทร์จะมีหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาขายอยู่เป็นจำนวนมาก หลักธรรมเรื่องต่อมาก็คือจิตสุดท้ายครับ หลักธรรมในข้อนี้ถ้าพูดกันตามตรงนะอาจจะเป็นหัวข้อแรกๆที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าความตายนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวกันมากกว่าที่คิด วันพรุ่งนี้กับชาติหน้าเราไม่สามารถรู้เลยนะว่าอะไรจะมาก่อนมาหลังได้ ในการเวียนว่ายตายเกิดนั้นนะมีคำว่า จิตดวงเดียวท่องเที่ยวไป คุณคนเดียวเท่านั้นที่เกิด คุณคนเดียวเท่านั้นที่ตาย คุณคนเดียวเท่านั้นที่สามารถช่วยเหลือตนเองในนาทีสุดท้ายของชีวิต ความรู้เรื่องจิตสุดท้ายนี่แหละจะทำให้เราเข้าใจว่า เราควรวางจิตก่อนตายอย่างไรนะ เพื่อที่จะต้องไม่ไปเสวยภูมิอยู่ในนรก นรกอ่ะไม่ได้มีไว้สำหรับคนชั่วเท่านั้น แต่ยังมีไว้สำหรับคนดีที่มีความประมาทด้วย เมื่อศึกษาความรู้เรื่องจิตสุดท้ายแล้ว ขอให้ลองสังเกตอารมณ์ระหว่างวันของตนเองให้ดี การสังเกตอารมณ์ของตนเองนั้นนะก็เป็นเหมือนการทำนายนะ ประเมินผลแบบคร่าวๆว่า เมื่อสิ้นภพชาตินี้แล้วเราจะไปเกิดเป็นอะไรต่อ สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องไปถามใครเลย ไม่ต้องไปพึ่งหมอดูที่ไหน รู้ได้เป็นปัจจตังเฉพาะตน ทำอย่างไรได้อย่างนั้น ฝึกจิตมาอย่างไรก็เตรียมรับผลแห่งการกระทำไว้ได้เลย ทีนี้ก็หลักธรรมเรื่องที่แปด สติปัฏฐานสี่ ก็คงจะเป็นเรื่องตลกไม่น้อยเลยนะ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นชาวพุทธแต่เราไม่รู้จักความหมายของคำคำนี้เลย สติปัฏฐานสี่ก็คือหัวใจแห่งการปฏิบัติเลย ที่ทำให้มนุษย์ผู้หนึ่งเนี่ยสามารถเอาชนะความทุกข์ได้ ทุกวันนี้เราเล่าเรียนเรื่องความสุขกันมากมาย จากคนที่ยังมีความทุกข์อยู่น่ะ ศึกษาจากผู้อื่นแล้วก็ยังไม่หายทุกข์ ก็มาศึกษาจากพระพุทธเจ้าของเราบ้างแล้วกัน สติปัฏฐานสี่คืออะไร กาย เวทนา จิต ธรรม คืออะไร ทำไมสติปัฏฐานสี่จึงทำให้มนุษย์ธรรมดาธรรมดาดับทุกข์ได้อย่างถาวร เป็นคำสอนพื้นฐานแต่ได้ผลดีอย่างน่ามหัศจรรย์ แล้วเราจะเริ่มต้นปฏิบัติในคุณธรรมข้อนี้ได้อย่างไร ก็ต้องบอกว่าสติปัฏฐานสี่น่ะ คือมรดกของพระพุทธเจ้าโดยแท้จริง และนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ศาสนาพุทธมีความแตกต่างจากศาสนาอื่น หลักธรรมในข้อนี้ควรจะหาเวลาปลีกตัวเพื่อที่จะศึกษานะ เบื้องต้นนี่ก็อาจจะหาตำรามาอ่านเหมือนกัน พอได้รู้เรื่องนี้ปุ๊บตาสว่างกันเลยทีเดียว ก็อาจจะลองไปหาศึกษาจากสำนักวิปัสสนาต่างๆ สุดท้ายก็ควรนำหลักปฏิบัตินี้มาใช้ในชีวิตจริงนะ ถ้าทำได้อย่างนี้เราจะเป็นผู้หนึ่งเลยที่ได้ชื่อว่าไม่เสียชาติเกิดที่มาเป็นมนุษย์ เรื่องที่เก้าก็คืออานาปานสติ อานาปานสตินี้เองก็เป็นเอกเป็นทางที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญยิ่งนักครับ ชาวพุทธทุกคนควรจะสนใจศึกษานะ เพราะว่าปฏิบัติง่าย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งพร่ำบ่นว่าไม่มีเวลาปฏิบัติ หายใจที่ไหนก็ปฏิบัติที่นั่น หยุดหายใจเมื่อไหร่ก็คือวันที่เสร็จสิ้นการปฏิบัติ อานาปานสตินี้เองผู้ภาวนาบ่อยๆ ความโลภโกรธหลงจะน้อยลงหรือไม่ก็หายไปเลย พูดง่ายๆก็คือจะเป็นคนดีขึ้น จากคนดีธรรมดาธรรมดาก็จะกลายเป็นคนดีที่มีปัญญา เรียกว่ากัลยาณชน จากเป็นกัลยาณชนก็จะกลายเป็นอริยบุคคล เป็นพระโสดาบัน เป็นพระสกิทาคามี เป็นอนาคามี เป็นพระอรหันต์ จริงอยู่ที่ตอนนี้เราเป็นเพียงปุถุชนคนธรรมดานะ แต่ว่ามนุษย์เราน่ะเป็นสัตว์โลกที่สามารถพัฒนาจิตใจได้ อย่ายอมจำนนกับคำว่าปุถุชนเพียงเพราะว่ามันง่าย แต่จงฝืนจิตฝืนตนให้มีคุณธรรมที่สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าทำได้อย่างนี้นะ จึงเป็นการลดทอนภพชาติไม่ต้องทุกข์ทรมานตลอดกาลยาวนาน คุณธรรมเรื่องอานาปานสตินี้ก็ศึกษาได้จากหนังสือหลายเล่มของท่านพุทธทาสก็มี หรือจะหาอ่านโดยตรงจากพระไตรปิฎกหรือครูบาอาจารย์ต่างๆก็สุดแล้วแต่ ส่วนหลักธรรมเรื่องสุดท้ายของพุทธศาสนาก็คือมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดนี้เป็นทางสายเอก ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเป็นคู่มือการใช้ชีวิตของผู้ที่ต้องการความเจริญ ใครที่ต้องการความเจริญนะก็สมควรศึกษาครับ มรรคแปดนี้มีอยู่ในศาสนาพุทธเท่านั้น ไม่มีในศาสนาอื่นแน่นอน แต่ก็ปฏิบัติตามได้น้อยนะ ชีวิตก็อาจจะเจริญได้น้อยนั่นแหละ ถ้าปฏิบัติตามได้มาก ชีวิตก็เจริญได้มาก ปฏิบัติตามไม่ได้เลย ชีวิตก็ย่อมพบกับความหายนะอย่างไม่ต้องสงสัย อ่า คุณธรรมมรรคแปดเนี้ยเป็นการบริหารจัดการชีวิตแบบองค์รวมทั้งชาตินี้และชาติหน้า เป็นไปเพื่อพระนิพพานโดยที่สุด เป็นการมองการใช้ชีวิตด้วยวิสัยทัศน์ของคนระดับพระพุทธเจ้านะ ดังนั้นเราควรจะจดจำ จัดสรรชีวิตของตนเองให้มีความสอดคล้องกับหลักมรรคแปด อาชีพแบบไหนดี ความคิดแบบไหนดี อะไรคือความเชื่อ อะไรคือความจริง เราควรจะพูดจาแนวไหน คบใคร สมาธิคืออะไร สติคืออะไร สามารถเรียนรู้จากหลักธรรมนี้ได้ทั้งหมด ก็ขึ้นชื่อว่าชาวพุทธ ไม่รู้หลักธรรมข้อนี้ก็อาจจะแปลกเลยนะ มรรคมีองค์แปด สำหรับหลักธรรมทั้งสิบหมวดเนี้ยก็เป็นหลักธรรมพื้นฐานที่ชาวพุทธสมควรจะศึกษาครับ เพราะว่าเป็นหลักธรรมขั้นพื้นๆเลย ที่จะทำให้เราสามารถต่อยอดไปศึกษาในสิ่งที่ละเอียดยิ่งๆขึ้นไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ